ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ผู้พายให้กว้างดังสายน้ำช่ำเย็น
โอ้ย ไส้เกร้อนปันนี้ละเด้ ร้อนจากตรงแรงมาจากบนวันนู่นนู่นแล้วแกร้อยที่ร้อนนี่ว่าไล่ไกลย้อยหมดแล้ว
ร้อย โอ้ เหลือร่มขึ้น
โอ้ยนี่
เออนะยำแล้วยำแล้ว
ไอ้ยาไอ้ร้อยนี่เปี้ยวไปแต่เขาแล้วเนี่ย
เออปีกับปีดำกับดำก็ยาวเด้
ตึงปันปื้อตึงแต่มันตึงดำแล้วทีนี้
อืม โอ้ยกันดังปันนี้หนูไม่ได้ตั้งใจดำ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 ดำตามแม่แม่พาดำ
เออนั่ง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 
โอ้ย
ยา
ใจเย็นๆใจเย็นๆแดดร้อนเลยอย่าใจร้อน
ตันรู้ไหมแกไรนี่แกไรร้องเพลงนี้เราเกลียดต่อดำตึงนึกตึงเพลงนี้ไปได้เรา
เออวันนี้ว่าเรา
เออแดดร้อนเลยอย่าใจร้อนใจร้อนใจร้อน
วันนี้ว่าเออเราตั้งโมโรว่าไป
ไปไปกันไป
ไปไปไป
รังสี UV เอ ทำให้ผิวของเราหย่อนคล้อย มีริ้วรอย และทำให้ดูแก่กว่าวัย ส่วนรังสี UV บี มีความอันตรายน้อยกว่ารังสี UV เอ รังสี UV บี ถูกกรองไปด้วยชั้นโอโซน ดังนั้นรังสี UV บี ที่ผ่านมาถึงโลก จึงเป็นตัวที่ทำให้ผิวของเราแห้ง และเกิดการเปลี่ยนสีของสีผิว ค่ะ คราวนี้เรามาดูวิธีการป้องกันตัวเองจากรังสี UV กันนะคะ หนึ่ง แต่งกายปกปิดผิวหนังของเราให้มิดชิดนะคะ สอง หลีกเลี่ยงในบริเวณที่มีแดดจัด สาม สวมแว่นตากันแดด และ สี่ นะคะ ที่สำคัญควรใช้ครีมกันแดดนะคะ เพื่อป้องกันแสงแดดอย่างน้อยต้อง เอส พี เอฟ ห้าสิบ ขึ้นไป
เนี่ยหลังกองมีกี่หลังกองว่ะยำ
ยังดอกลูกแอนยังหลงกองบ้านเรายังไงเลย อมจักเริน
โอ้บ้าเร็วอันนี้เลยนี่ตั้งกลางคืนล่างก็ไม่ล่างกินข้าวไปได้พื้น
ไม่เรา เรากินไปปลื้อนะ ไม่รู้เรื่องจะเด็กเตรียมอยู่เนี่ยก็ว่านะไม่รู้เรื่องไอ้เลยนี่
แล้วแกกูโดนเลยอย่าบ้านกัดเยอะ
ไม่ลงดินแล้วเราจะเก็บกำลังดิน
แล้วมันมีอะไรกันในนี้มีอะไร
นี่พยานเลยไม่ล่าง
แล้วมันคืออะไร
เออเชื้อโรคพี่นี่แหละนี่ดินนี่เชื้อโรคพี่
ร้อนเลยนี่นี่ นี่ นี่นี่แกดำดำอยู่นี่ไม่รวยเลยเป้นุ่
เอ ยยะ
ไอ้แกกินไปไม่รู้เรื่อง
แล้วมันคืออะไรดำๆมันคืออะไรวะจะโดนไหม
ไม่รู้
ไม่รู้มันไอ้ร้อย
รกของพี่นี่
มีเออมีไก่โรมั้งวะ
ตั้งไม่ได้มั้งอ่ะตุนไม่ต้องไปทำผู้รู้เลยขนาดนั้นพี่วะ
มีไก่โรมั้ง เออไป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 
ไปไปไป
รังสี UV ซี เป็นรังสีที่มีพลังงานสูงและอันตราย สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ โดยรังสี UV ซี เข้าไปทำลายกรดนิวคลีอิก ส่งผลให้ ดี เอ็น เอ ไม่สามารถเกิดการจำลองตัวเองได้ ปัจจุบันมีการนำรังสี UV ซี มาใช้ในการรักษาความสดของอาหาร และยับยั้งจุลินทรีย์ในอาหารได้ด้วยค่ะ